สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 14แล้วครับ วันที่ 14 ตุลาเนาะครับเนาะครับค่ะท่านช่องเชียงยาพาเลาะครับ มีแนวทางครับแนวทาง ครับเป็นตัวเลขครับ ตัวเลขของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับลาวครับ ค่ะสำหรับลาวทางช่องครับ เชียงยาพาเลาะครับ ได้นำเสนอ มี3อาจารย์4อาจารย์นะครับเนาะครับ ก็คือสิเห็นไปนำกันเรื่อยๆอยู่ครับสำหรับตัวเลขครับ ก็มีปู่ขุนก็มีเซียนหน้าล่ะครับแล้วก็มีเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์ให้ครับกดแชร์ให้นำครับเพื่อสิ เผยแพร่ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ เพิ่นส่งมาก็ต่องวดพุ่นล่ะครับ พอดีเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งปั๊บสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้างามครับ มางามครับ วิ่งก็เข้า ตัวเจาะก็เข้าครับ เข้าหมดล่ะครับของเพิ่นครับเลขวินครับเลขวินของเพิ่นครับเลข เคียงครับเลขวินเลขเคียงของปู่ค่ะมางามครับ ครับเอา ก่อนสิเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะตามเข้าไปเบิ่ง มาเบิ่งงวดที่แล้วของปู่ก่อนครับ งวดวันที่11ครับเป็นวันศุกร์เนาะครับเนาะครับ เป็นวันศุกร์ที่11ตุลาคม67ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ค่ะงวดที่แล้ว บนล่างของปู่ก็มี0 1 4 6 7 8 9ครับ ขามาเนาะครับเนาะ9ขามา6ขามาครับ บ่มาแต่2บ่มีเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วครับเป็น6 9 6 9 2ครับ ก็ถือว่ามางามเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับ ครับสำหรับเลขวิ่งของปู่ครับ ปู่วิ่งไปที่1กับ6นะครับก็เข้าวิ่งเนาะครับเนาะครับวิ่งปู่ก็มา แต่ว่าอยู่นอกกลุ่มครับ ปู่จับคู่มากก็มี08 61 70 74 96ครับก็996เนาะครับเนาะครับ มา96ครับ เลขที่ออกก็96แหละครับเลขล่างเนาะครับเนาะครับเลขล่างก็ออก96ครับ เลขบนก็ออก92ครับ มี96 97ครับ ก็มา96ครับ โอ้เพิ่นให้8จับมาให้8คู่เอ้ย6 7คู่7คู่ครับ7คู่โทษทีครับ7คู่กับ86แหละครับตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ครับ ก็96แหละครับเป็น96เนาะครับเนาะครับเป็น96ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆแล้วครับ สำหรับเลข3ตัว เข้าตัวกลมพร้อมครับตัวเจาะพร้อมเนาะครับเนาะตัวเจาะพร้อม3ตัว296 296 496 697อ๋อเลข3ตัว เลข3ตัวมันออก เลข3ตัว ออก เป็น6 9 2ครับ เป็น692โอ้ของเพิ่นเข้าตัวโตดตัวครับนี่ ครับตัวนี้เก่งครับนี่ครับนี่มา ก็มี6 6ก็มี9ก็มี2ก็มีครับ มีหมดครับ ถือว่าโตดเนาะครับเนาะครับเป็นโตดไปเลย ครับจับคู่กับ6หันจับกลับไปกลับมาก็สิถูกแล้วครับ ก็บ่ถึงขนาดนั้นเนาะครับเนาะครับก็ถือว่าของเพิ่นเข้า3ตัวแล้วครับแตก3ตัวแล้วครับนี่ ถือว่ามา3ตัวเนาะครับเนาะครับเอา อันนี้เป็นตัวเลขของปู่ขุนครับ ครับไปต่อนะครับเนาะครับไปต่อเลยครับ สำหรับงวดวันที่14ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักแหละครับผู้คัดกับผ่าน ทางช่องก็เสนอเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอามานำเสนอครับผู้ส่งมาครับส่งต่อไปครับ ถ้า FC ผู้ใดก็กดไลค์กดแชร์ล่ะครับกดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะส่งต่อไปเรื่อยๆครับให้หมู่ให้พวกเบิ่งครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา ประจำวันที่14 ตุลาครับตุลาคม ครับสำหรับตัวเลขปูกับบนล่าง อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับอันเป็นเลขวิน บนล่าง ปูให้ไปที่ ปูจับไปที่0 บนล่างอันเป็นเลขวิ่นของปู่0 1 3 3 5 6 7 6 7 9นะครับ ครับมีแค่นี้0 1 2 2บ่มี0 1 3 5 6 7 9ครับ จับคู่ สำหรับชุดนี้ปู่ให้ มี7คู่คือเก่าครับ มี7คู่ด้วยกันครับ เลขจับคู่ปู่นะครับเด้อครับโอ้เลขวิ่งก่อนครับวิ่ง ปู่วิ่ง ปู่วิ่งไปที่6 6 6ด้วยครับนี่6กับ3ครับ6กับ3ครับจับคู่ที่นี่ครับ เลขจับคู่ปู่ก็มี05 05 07 16 20 02 02ครับ20ครับ20 20 63 69 69มันออกแล้ว ตัวสุดท้าย90ครับอันนี้เป็นเลข6 2 2ตัวครับมี7คู่ เลข2ตัวครับ3ตัว3ตัวปู่อยากกลับจับไปหลายเนี่ยเพิ่นกลับไปกลับมาซื่อล่ะครับเลขมีตัวเดียวล่ะครับนี่มันเลขมี2ตัวครับ เลขมี2ตัวเนาะครับเนาะเพิ่นจับกลับให้เอาครับ เพิ่นเขียนมาจังซี่ก็เขียนไปนำเพิ่นครับ0 6 3 6 0 7 3 7 0 3 7 0 3 0 7 3 7 6 7 0 3 6 คู่ 6 หาง มี 6 หางกลับไปกลับมาเอาครับ เพิ่นกลับไปกลับมาให้เนาะครับเนาะครับ เอา อันนี้เป็นชุด 3 ตัวครับ สอง สี่ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ สี่ตัวปู่ให้ไปที่ 2 0 0 7 2 0 6 3 เอาครับ นี่เป็นเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ เข้าเต็มๆครับ งวดก่อน เก่งครับ ครับ เอามาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่ครับ บนล่าง ตัวกลมปู่กลมไปที่เลขวิ่ง กลมไปที่ 6 ครับ เด่นไปที่ 6 กลมเด่น 63 ครับ 63 07 มีสองกลุ่ม ล่องหมดครับซุมนี้ครับ กลมเด่นเลข 3 ตัว 6 0 6 3 6 0 7 ครับ มีแค่นี้ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขปู่ครับ มื้อนี้แหละครับ วันที่ 14 เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยเด้อครับเด้อ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับ 2 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ โชคๆหมานๆ ร่ำๆรวยๆ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ